สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกของพี่อะไร พี่ปอ
หนึ่ง
หนึ่งอันนี้พี่ปออะไร
สี่
พี่ปอสี่เนี่ยโอ้ตามมาแล้ว รถโรงเรียนมาแล้ว
ไป
ไม่ใช่ ไหนไหนชุดใหม่มาดูดิชุดใหม่มีอะไรบ้าง นี่ครับ เปลี่ยนเสื้อใหม่ ใช่ไหมเปลี่ยนทรงผมใหม่ <laughs> แล้วอะไรอีกมีอะไรเข็มขัด
อืม
เข็มขัดยังหลวมอยู่นะครับ กางเกงแล้วก็รองเท้าถุงเท้าสีใหม่หมดเลย พี่ดาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
พี่ดาเหมือนเดิมพร้อมหรือยังวันนี้
ลูกเสือน่าเดินจะไม่เหมือนเดิมเลยนะถ้า
เอาลูกเสือเดี๋ยวไปปักชื่อโรงเรียนให้พร้อมหรือยังพี่ดนพร้อมยัง เดี๋ยวให้พี่ดาต้องดูแลน้องนะคะ
เงินยี่สิบบาท
เข้าห้องน้ำเป็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะดน เข้าห้องน้ำได้ไหม
อ่ะสมมุตินะโดนเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
รูซิปอย่างเดียวรูซิปอย่างเดียวถ้าฉี่รูซิปอย่างเดียว
ไม่ต้องแกะอันนั้นก่อนพ่อ
ได้รูซิปได้
ถอดเข็มขัดก่อน
อ่ะลองเออแกะได้โอเค
ไม่ต้องถอดตรงนี้ด้วย
จะจะอื้อไหมอื้อไหมอื้อไหม
ต้องถอดตรงนี้ด้วย
ไม่อื้อเหรอ
เออแต่ที่บ้าน
อื้อแต่ที่บ้าน
เดินไป
เอารถน้ำแข็งมารถน้ำแข็งมา
เอาน้ำแข็งมายาย
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ กี่คน โอเค
บ๊ายบาย เฮ้ยพี่ได้หนูไม่เอานะ
อ่าถึงแล้ว
น้ำแข็งนี่ยา
อ่าจอดแล้วแต่ตอนนี้พี่ดาลืมอะไรนะ
ช้อน
ลืมช้อนนะครับไปซื้อซื้อช้อนก่อน <laughs> เวก
เด็กปิ้วปิ้ว พ่อเราตู้คันนี้เมื่อกี้หรือเปล่าใช่
ใช่ ไปซื้อช้อนก่อนนะครับ ไป
มีไหม
น่าจะมีอยู่นี่ ไป
เดี๋ยวให้พี่ของ
ปรากฏว่า อะไรนะซ่อมเซเว่นหมดใช่ไหม ยืมร้านค้ามาแล้วครับ
ล้างเครื่องพอ
เอ๊ะ
แล้วคนโอ๊ยขอพี่
เออโอเค รอคิวรอคิว เออ ไหน
เสื้อบอกห้องไหนกิ้วเลย
เออหูเดี๋ยวอันนี้แต่หูมาละ อยู่อนุบาลอย่างสามทับสามทับอย่าง
อ๋ออยู่อนุบาลเดียวกับนาดลเลย
สามทับสี่ห้องชั้นบนใช่ไหมนะดน
บนบนสูง
เออห้องเอ็มไหมเนาะเออไม่นะ ชั้นเดียวกับพี่ณดล จนบ๊ายบาย ไม่ได้บ๊ายบาย <laughs> มาแล้วมาแล้วไป